สวัสดีครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม
และศิลปินก็หลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจังแน่นอัง
จอบฟังน้องอุ๋งอิ๋งลำอยู่ไกลๆ
มา
พี่น้อง
ฟัง
บ่ธรรมดา แม่นอยู่ครับ เชื่ออยู่ครับว่าบ่ธรรมดาแน่นอนครับ สวัสดีครับ FC คนมักหมอลำ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับผม และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อคืนนี้พี่น้อง มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นวะติ ข้อยคือได้มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าบ่ธรรมดา พี่น้องครับ มื้อคืนนี้ฝ้ายนิลุบลนะครับ ได้ไปลี้เบิ่งอุ๋งอิ๋งร้องนะครับ ฝ้ายนิลุบลไปลี้เบิ่งอุ๋งอิ๋งลำลำเพลินเป็นครั้งแรกพี่น้อง ร้องลำลำเพลินเป็นเทื่อแรกนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง ฝ้ายนิลุบลเพิ่นไปลี้เบิ่งกับแม่หน่อยนะครับ มื้อคืนนี้อยู่หน้าเวที เพิ่นถึงกับเอ่ยปากว่าบ่ธรรมดาครับ เด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ พี่น้องครับ จำได้บ่ หมู่เจ้าจำได้บ่ว่าอุ๋งอิ๋งมามื้อแรกที่มาเช็คซาวด์ขึ้นเทิงเวทีใส่เสื้อขาวมามื้อแรกนะครับ ที่มาออดิชั่นกับแม่หน่อย ฝ้ายนิลุบลก็คือคนแรกนะครับ ที่ทักที่ท้วงอุ๋งอิ๋ง ผมเชื่อว่าหลายคนจำได้นะครับ กับเหตุการณ์นี้นะครับ ฝ้ายนิลุบลเป็นคนทักอุ๋งอิ๋งคนแรกนะครับ แล้วก็แล่นขึ้นไปเทิงเวทีในมื้อนั้น ซึ่งเหตุการณ์มันคล้ายๆ กับเหตุการณ์เดิมแม่นบ่ เพียงแต่ว่าอันนี้มาจอบฟังอยู่หน้าเวทีนะครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเด่นดังอยู่แล้ว เฮาก็ฮู้อยู่แล้วนะครับ แต่ยังบ่มีผู้ใดเคยฟังเคยเห็นอุ๋งอิ๋งลำในทำนองลำเพลินนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นเทื่อแรกของอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้นะครับ ที่ขึ้นไปลำอย่างเป็นทางการเทิงเวทีนะครับ พี่น้อง ขนาดฝ้ายนิลุบลนะครับ ยังเอ่ยปากขนาดนี้ บ่ธรรมดาทั้งลูกคอลูกเล่นนะครับ เด็กน้อยคนนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว บอกแล้วครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยหยุดพัฒนาเจ้าของนะครับ เข้าหลังเวทีปึ๊บ คือหยัง คือไปเฮียนลำนะครับ ไปเฮียนลำกับแม่ปิยพร ถ้าหมู่เจ้าติดตามมาช่วงหลังๆ มาจะเห็นเนาะ พออุ๋งอิ๋งถึงหลังเวทีนะครับ อุ๋งอิ๋งสิบ่เอาเวลาให้เสียประโยชน์เลย ถึงหลังเวทีปั๊บ แล่นไปหาแม่ปิยพร เพื่อที่จะหัดร้องหัดลำ แล้วผลที่ได้คือเป็นแบบนี้ครับ พี่น้องไปเบิ่งกันครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม
และศิลปินก็หลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจังแน่นอัง
จอบฟังน้องอุ๋งอิ๋งลำอยู่ไกลๆ
มา
พี่น้อง
ฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป้าดอกยาลาน หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก่อดอกนำกัน
อ๋อ เป็นเทื่อแรก เป็นเทื่อแรกที่อุ๋งอิ๋งลำพี่น้อง
ได้หลงขี้ได้หมดที่นี่ ทั้งเฒ่าทั้ง
แล้วจอบฟัง จอบฟังอยู่กับแม่หน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวแม่ไปหาแม่ใหม่ซะก่อน
ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
ขอชื่นชมเนาะ ขอชื่นชมเนาะ ในความเป็นศิลปินมืออาชีพนะครับ นี่แหละครับ คนสิเด่นสิดัง หยุดพัฒนาเจ้าของบ่ได้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ บ่ว่าสิเป็นเพลงใหม่เพลงเก่า หรือว่าร้องลำทำนองของลำเพลินขนานแท้นะครับ อุ๋งอิ๋งบ่มีการหยุดพัฒนาเจ้าของนะครับ คือจะฝึกจะฝนอยู่ตลอดนะครับ ตื่นมาถ้าผู้ใดได้ตามเบิ่งหลายๆ คลิปเนาะ ทั้งพ่อกานต์ชัย ทั้งของพ่อเอกนะครับ ก็สิเห็นว่าอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านตื่นมาหัดร้องหัดลำ จับไมค์มาลำ วันหยุดก็บ่ได้หยุดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับ คนมักหมอลำครับผม ขอบคุณครับ